สวัสดีครับ <coughs> มาอยู่กับช่องหนึ่งเมืองศรีนะครับ วันนี้ครับ มา วันนี้เราก็อยู่ที่หนองจอกนะครับผม หนองจอก ผมมาซื้อไอ้วัตถุดิบนะครับผม พวกที่จะไปทำไอ้ <coughs> ไปเฮ็ดไอ้นั่นนะ อิหยังกับมันเขย่านะครับผม วันนี้ผมก็อยู่หนองจอกนะครับ ผมกำลังขับรถกลับ ตอนนี้กำลังสิออกจากปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมันบางจากนะครับ มุ่งหน้าไปสู่ธัญบุรีคลอง 11 ครับผม มื้อนี้ก็มาผู้เดียวครับผม คนงามเขาบ่มาครับ คนงามเขาขายของถ่าก่อนนะ อาจจะมีการแบบสั่นสะเทือนเนี่ยนะครับ เพราะบ่แม่นบ่ได้ใส่ระบบกันสั่นครับผม ผมใส่แค่ขาตั้งกล้องตัวหนึ่ง และกับไมค์ไวเลสอันหนึ่งนะครับผม แบบบ้านๆ นะครับผม ก็สั่นแน่แหละครับผม พี่น้อง ก็อย่าว่ากันเด้อครับผม มีการสะดุด ภาพอาจสะดุด อาจกระตุกแน่ ก็คือว่าถ่ายกับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งครับผม เครื่อง iPhone น้อยๆ นะครับผม บ่ได้ iPhone ใหญ่ iPhone ก็ส่ำราคาบ่จักพันนะครับผม นี่ผมก็ขับมาเรื่อยๆ ตอนนี้เพื่อจะมายูเทิร์นนะครับ มายูเทิร์น ยูเทิร์นตรงไอ้ <coughs> ศูนย์โตโยต้านะครับผม มุ่งหน้าไปโรงพยาบาลหนองจอกนะครับ มื้อนี้ผมก็เมื่อยๆ นะครับ เห็นบ่ครับ โตโยต้านะ โตโยต้านะครับ โตโยต้านะครับ ผมก็มุ่งหน้าจะไปบ้านนะครับ หม่อนขายของนี่แหละครับผม อาจนี่เด้อพี่น้องครับ ระบบถ่ายคนจนจั่งซี้แหละครับผม <laughs> ระบบถ่ายคนจน ตอนนี้ก็เวลา 11 นาฬิกาแล้วครับผม 11 นาฬิกา 24 นาทีครับผม 11 นาฬิกา 24 นาทีเนาะ ตอนนี้นะครับ <coughs> เส้นทางตรงไปนี่คือโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลหนองจอกนะครับ ถ้าผมจำบ่ผิดนะ ไทยวัสดุ อันนี้ผมก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายที่สิเข้าไปถนน ยังก็ทะลุไปธัญบุรีนะครับผม ธัญบุรีคลอง 11 นะครับผม มันฝรั่งทอดกรอบ ภาพอาจจะมั่วๆ แน่เลยครับผม เพราะว่าก็ใส่ระบบถ่ายรูปธรรมดานะครับผม บ่ได้ใหญ่โตปานใดครับ ครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีนะครับผม ก็พากันสู้พากันทนเด้อครับพี่น้องนะครับ อยู่ในช่วงยุคลุงมาจักปีครับ 8 ปีหรือเปล่านะครับ <laughs> อันนี้ก็ ช่วงนี้ผมก็สิเลี้ยวนะครับผม ตอนนี้เลี้ยวขวานะครับผม เลี้ยวขวานะครับผม เลี้ยวขวาก็จะมุ่งหน้านะครับ ก็ผมบ่ได้มีกล้องหลายตัวครับ มีตัวเดียวครับ ให้เบิ่งหน้าแล้วก็เบิ่งรอบๆ กระจกไปเด้อครับพี่น้องนะ เบิ่งวิวธรรมชาติไปครับผม อันนี้ก็รถเลี้ยวนะครับ อันนี้สิอยู่ตรงหนองจอกแล้วมั้งนี่ ผมจำบ่ผิดนะ เออ สู <laughs> เลี้ยวก็เบิ่งแหน่เด้อครับ เลี้ยวก็เบิ่งแหน่ หัวหน้าเอ้ย หัวหน้าเอ้ย ครับ ขอบคุณครับ อันนี้รถไอ้เคอรี่มันจอดให้ครับ เคอรี่ เคอรี่ ขอบคุณเคอรี่นะครับ ที่จอดชะลอให้ไปก่อนนะครับ ภาพอาจกระตุกแน่นะครับพี่น้องครับผม เพราะว่าผมใส่ขาตั้งกล้องธรรมดาครับผม บ่ได้ยิ่งใหญ่โตปานใดครับผม แล้วก็ไมค์ไวเลสอันนึงครับผม เพื่อการถ่ายทำนะครับผม แล้วมันก็มัวๆ เนี่ยแหละครับ จักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ มาเว้านัวหัวม่วนกันครับผม <laughs> ช่วงนี้ กับสงกรานต์ก็อย่าลืมทักทายกันได้นะครับผม สงกรานต์ช่วงนี้ทักทายกันได้ โอ้ ครับ รถลื่นเปิดกล้องรถ บ่เปิดบ่ได้ดอกช่วงนี้ โอ้ ครับ เดี๋ยวจังใดก็ผมก็ขอขับรถก่อนเด้อครับผม ย้านมันเกิดอุบัติเหตุนะ มัวแต่เว้าหันไปหากล้องนะครับ ครับ สวัสดีครับ